สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาภาษาอังกฤษ unit ที่ สาม Whose purse is it ครั้งที่ สอง เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำศัพท์และประโยคต่างๆ ในการถามและตอบเกี่ยวกับเจ้าของของสิ่งของนั้นๆ เป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถถามและตอบเกี่ยวกับการหาเจ้าของของสิ่งของได้ สอง นักเรียนสามารถเลือกใช้ประโยคที่ใช้ในการสนทนาได้ถูกต้อง เราก็จะมาเริ่มที่ listen and say ฟังและพูดกันก่อนเลยนะคะ นักเรียนสังเกตรูปภาพนะคะว่าในรูปภาพนี้มีอะไรบ้าง ในรูปภาพนะคะก็จะมีเด็กทั้ง สี่ คนที่กำลังพูดคุยกันอยู่ ซึ่งพวกเขาจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ เด็กผู้ชายนะคะก็เริ่มถามว่า Whose umbrella is this? ร่มคันนี้เป็นของใคร เด็กผู้หญิงจึงตอบว่า It isn't my umbrella. มันไม่ใช่ร่มของฉัน เด็กผู้ชายอีกคนจึงถามเด็กผู้หญิงอีกคนว่า Is this your umbrella, Kate? นี่ใช่ร่มของเธอหรือเปล่าเคท แล้วเด็กผู้หญิงคนสุดท้ายจึงตอบว่า No, it isn't. It's the teacher's umbrella. ไม่ มันไม่ใช่ มันเป็นร่มของคุณครู จากนั้นเด็กผู้ชายเสื้อสีแดงจึงเป็นตัวแทนกลุ่มในการเอาร่มไปคืนแก่คุณครู เด็กผู้ชายเริ่มบทสนทนาว่า Excuse me, teacher. ขออนุญาตครับคุณครู Is this your umbrella? นี่ใช่ร่มของคุณครูไหมครับ ครูจึงตอบว่า Oh yes. Oh ใช่ It's my umbrella. มันคือร่มของครู I'm looking for it. Thank you. ครูกำลังหามันอยู่พอดี ขอบใจนะ จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างเหตุการณ์บทสนทนานะคะ ในการตามหาเจ้าของของสิ่งของนะคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องของคำศัพท์ ซึ่งคำศัพท์มีทั้งคำศัพท์เก่าและคำศัพท์ใหม่นะคะมาเริ่มกันที่คำแรกกันเลยค่ะ comb C O M B หวี purse P U R S E purse กระเป๋าเงิน ซึ่งจะเป็นกระเป๋าเงินใบเล็กๆสำหรับใส่เหรียญที่เป็นที่นิยมสำหรับผู้หญิงนะคะ wallet W A L L E T wallet กระเป๋าเงิน ซึ่งกระเป๋าเงินนะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่สามารถใส่ธนบัตรและบัตรได้นะคะ รูปทรงจะต่างจาก purse นะคะ boat B O A T boat เรือ ซึ่ง boat นะคะก็หมายถึงเรือไม่ว่าจะเป็นเรือกระดาษ หรือเรือที่เป็นยานพาหนะนะคะสำหรับเรือที่เป็นเรือกระดาษนะคะ เราก็สามารถเติมคำว่า paper ที่แปลว่ากระดาษนะคะนำหน้าคำว่า boat นะคะ เป็น paper boat นะคะ ก็คือเรือกระดาษนั่นเองค่ะ skateboard S K A T E B O A R D skateboard skateboard balloon B A L L O O N balloon ลูกโป่ง ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำศัพท์ที่เอาไว้แสดงความเป็นเจ้าของ คำแรกก็คือ my M Y my ของฉัน your Y O U R your ของคุณ his H I S his ของเขา ซึ่งเขาในที่นี้ก็หมายถึงผู้ชายนะคะ her H E R her ของเธอ และเธอในที่นี้ก็หมายถึงผู้หญิงนะคะ our O U R our ของเรา หรือจะแปลว่าของพวกเราก็ได้นะคะ เจ้าของจะต้องมีมากกว่าหนึ่งคน หนึ่งในคนที่เป็นเจ้าของสิ่งนั้น จะต้องมีเราเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ Their T H E I R their ของพวกเขา ซึ่งจะแสดงความเจ้าของของบุคคลที่มีหลายๆคน แต่จะไม่รวมตัวเราเข้าไปในนั้นด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น grammar หรือไวยากรณ์นะคะ ว่าเราจะสามารถถามและตอบในการหาเจ้าของของสิ่งของนั้นๆได้อย่างไร มาเริ่มกันที่ไวยากรณ์แรกกันนะคะ ซึ่งไวยากรณ์นี้เราก็เคยได้เรียนเมื่อคลิปที่แล้วกันไปแล้วครูก็จะมาทบทวนและเปรียบเทียบกับไวยากรณ์ใหม่กันนะคะ ซึ่งเป็นคำถามนะคะที่เอาไว้ใช้ถามหาเจ้าของของสิ่งของที่สิ่งนั้นๆ มีเพียงหนึ่งเดียวหรืออันเดียวนะคะ นั่นก็คือ whose ตามด้วยคำนามเอกพจน์ นั่นก็หมายถึงคำนามที่แสดงถึงสิ่งของที่มีสิ่งเดียว ชิ้นเดียวหรืออันเดียวนั่นเองค่ะ ตามด้วย is และคำสุดท้ายของประโยค ให้เลือกระหว่าง this กับ that ถ้าสิ่งของนั้นอยู่ใกล้เรา ให้ใช้คำว่า this ที่เป็นตัวสีน้ำเงิน แต่ถ้าสิ่งของนั้นอยู่ไกลจากตัวเราไม่สามารถเอื้อมมือไปหยิบได้ ให้ใช้คำว่า that เพราะฉะนั้นเราไปดูประโยคตัวอย่างคำถามเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันเลยนะคะ เรียนสังเกตที่ภาพสิคะว่าเห็นอะไรบ้าง ก็จะเห็นมือนะคะที่ชี้ไปที่สเก็ตบอร์ด ซึ่งมือนะคะก็อยู่ใกล้กับสเก็ตบอร์ด เพราะฉะนั้นควรจะใช้คำว่า this นะคะ แต่งประโยคได้ดังนี้ Whose skateboard is this? สเก็ตบอร์ดนี้เป็นของใคร นักเรียนสังเกตที่รูปภาพสิคะ ในรูปภาพ มือชี้ลูกโป่งอยู่ไกลๆ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่า that จึงจะแต่งประโยคคำถามได้ดังนี้ Whose balloon is that? ลูกโป่งนั้นเป็นของใคร ทีนี้เราจะมาดูไวยากรณ์สำหรับแต่งประโยคคำถาม ที่จะถามถึงเจ้าของที่เป็นเจ้าของของสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งชิ้น ซึ่งในไวยากรณ์ก็จะเริ่มต้นด้วย whose ตามด้วยคำนามพหูพจน์ ก็คือคำนามที่แสดงถึงสัตว์หรือสิ่งของที่มีมากกว่า หนึ่ง ชิ้น หนึ่ง อัน หรือ หนึ่ง ตัว ซึ่งคำนามเหล่านี้มักจะต้องเติมต่อหลังด้วย s หรือ es นะคะ ตามด้วย are ซึ่งจะแตกต่างจากไวยากรณ์ก่อนหน้านะคะ ที่จะเป็น is อย่าสับสนนะคะ ถ้าของมีมากกว่า หนึ่ง ชิ้น จะตามด้วย are จากนั้นท้ายประโยคเราจะต้องเลือกระหว่างคำว่า these กับ those ถ้าเป็นสิ่งของที่มีมากกว่า หนึ่ง ชิ้น และอยู่ใกล้มือเรา เราจะใช้คำว่า these ถ้าเป็นสิ่งของที่มีมากกว่า หนึ่ง ชิ้น และอยู่ไกลจากเรา ไม่สามารถเอื้อมมือถึงได้ เราจะใช้คำว่า those เพราะฉะนั้นเราไปดูประโยคคำถามตัวอย่างกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะสังเกตที่รูปภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นหวีใช่ไหมคะที่มีอยู่หลายอัน มือนะคะที่ชี้ใกล้ๆหวี เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องใช้คำว่า these ในการแต่งประโยคคำถามนะคะ ซึ่งประโยคคำถามจะแต่งออกมาได้ดังนี้ค่ะ Whose combs are these? หวีเหล่านี้เป็นของใคร ให้นักเรียนสังเกตที่คำว่า comb ที่แปลว่าหวีนะคะ เราจะต้องเติม s ไว้ด้านหลังด้วย เพราะว่าหวีมีมากกว่าหนึ่งอัน จึงจะต้องเติม s หลังคำนามนะคะ ก็คือคำว่า comb ที่แปลว่าหวีนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปนะคะเรามาดูที่รูปกันก่อนเลยนะคะ เราจะเห็นเรือกระดาษสองใบใช่ไหมคะ แล้วก็มือที่ชี้อยู่ไกลๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้คำว่า those ในประโยคนะคะ ก็จะสามารถแต่งประโยคคำถามออกมาได้ดังนี้ค่ะ Whose boats are those? เรือเหล่านั้นเป็นของใคร คำว่า boat นะคะ ก็เป็นคำนามของประโยค boat นะคะ หรือเรือเนี่ยก็มีมากกว่าหนึ่งลำ นั้นก็อย่าลืมเติม s หลังคำว่า boat กันด้วยนะคะ ไปค่ะ เมื่อมีคำถามก็จะต้องมีคำตอบ แต่นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของคำตอบสั้นๆง่ายๆนะคะ อย่างเช่นดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ My comb หวีของฉัน Your wallet กระเป๋าเงินของคุณ Her purse กระเป๋าเงินของเธอ His skateboard skateboard ของเขา Our boats เรือของพวกเรา Their balloons ลูกโป่งของพวกเขา ก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นการตอบคำถามแบบสั้นๆ ไปนะคะก็จะเป็นการตอบคำถามที่เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ซึ่งการตอบคำถามในไวยากรณ์แรกนะคะ จะเป็นการตอบคำถามเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของสิ่งของหรือสัตว์ที่มีหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งตัวนะคะ ไวยากรณ์นะคะก็จะใช้ it is นะคะ จะตามด้วยคำแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ไม่ว่าจะเป็น my ที่แปลว่าของฉัน your ที่แปลว่าของคุณ her ที่แปลว่าของเธอ his ที่แปลว่าของเขา our ที่แปลว่าของพวกเรา their ที่แปลว่าของพวกเขา ให้เลือกมาคำใดคำหนึ่งนะคะ จะตามด้วยคำนามเอกพจน์ นั่นก็คือ สัตว์หรือสิ่งของที่มีหนึ่งตัวหรือหนึ่งสิ่งนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ It is my comb. มันเป็นหวีของฉัน It is your wallet. มันเป็นกระเป๋าเงินของคุณ It is his skateboard. มันเป็นสเก็ตบอร์ดของเขา ต่อไปนะคะก็เป็นไวยากรณ์สำหรับตอบคำถามเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของสัตว์หรือสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งตัวหรือหนึ่งสิ่ง ไวยากรณ์นะคะจะขึ้นต้นด้วย there are ตามด้วยคำที่แสดงความเป็นเจ้าของอย่าง my, your, her, his, our และ their จากนั้นตามด้วยคำนามพหูพจน์ คือคำนามที่แสดงถึงสัตว์หรือสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งตัวหรือหนึ่งสิ่ง โดยคำนามส่วนใหญ่จะต้องถูกเติมด้วย s หรือ es เรามาดูตัวอย่างประโยคคำตอบกันนะคะ They are her purses. พวกมันเป็นกระเป๋าเงินของเธอ They are our boats. พวกมันเป็นเรือของพวกเรา They are their balloons. พวกมันเป็นลูกโป่งของพวกเขา เราก็ได้ดูตัวอย่างของประโยคคำถามและคำตอบกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาฝึกแต่งประโยคคำถามและคำตอบกันนะคะ โดยครูจะมีเหตุการณ์ให้นักเรียนนะคะ ได้ดูและลองวิเคราะห์ว่าควรที่จะแต่งประโยคคำถามและคำตอบอย่างไร สมมุตินะคะว่านักเรียนเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายที่ใส่เอี้ยมสีส้ม แล้วนักเรียนบังเอิญเก็บหวีได้ และต้องการที่จะถามว่าหวีนี้เป็นของใคร นักเรียนคิดว่านักเรียนควรจะแต่งประโยคคำถามได้อย่างไรคะ ในเมื่อหวีนี้มีอันเดียวและอยู่ในมือของเรา ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดกันออกไหมเอ่ยคำตอบก็คือ Whose comb is this? หวีนี้เป็นของใคร แล้วถ้านักเรียนเป็นเด็กผู้หญิง แล้วนักเรียนจะต้องการตอบว่าหวีนี้เป็นของฉัน นักเรียนจะตอบได้อย่างไรคะ คำตอบก็คือ It is my comb. มันเป็นหวีของฉัน แล้วถ้าสมมุติว่าหวีไม่ได้อยู่ในมือของเด็กผู้ชาย แต่หวีตกอยู่ที่พื้น ซึ่งหวีก็มีอันเดียว และอยู่ไกลตัวจากเด็กผู้ชาย แต่เด็กผู้ชายต้องการที่จะถามว่าหวีนั้นเป็นของใคร เด็กผู้ชายจะสามารถตั้งคำถามได้อย่างไรคะ คำตอบก็คือ Whose comb is that? หวีนั้นเป็นของใคร นี้เด็กผู้หญิงต้องการที่จะตอบเช่นเดิมว่าหวีนั้นเป็นของฉัน แต่ต้องการตอบให้สั้นลง ไม่ต้องการตอบเป็นประโยคเต็ม นักเรียนคิดว่าเด็กผู้หญิงจะตอบได้อย่างไรคะ คำตอบก็คือ my comb หวีของฉัน มาดูกันที่เหตุการณ์ต่อไปนะคะ เราก็ยังเป็นเด็กผู้ชายใส่ชุดเอี้ยมสีส้มเช่นเคย แต่นักเรียนดูสิคะ เหมือนว่าจะมีเพื่อนของเราสองคนกำลังเล่นเรือกระดาษอย่างสนุกสนาน นักเรียนดูสิคะว่ามีเรือกระดาษอยู่กี่ลำ มีอยู่ด้วยกันสองลำใช่ไหมคะ และถ้าเรือกระดาษทั้งสองลำมาอยู่ใกล้ๆกับนักเรียน แล้วนักเรียนต้องการถามว่า เรือกระดาษเหล่านี้เป็นของใคร นักเรียนจะสามารถตั้งประโยคคำถามได้อย่างไรคะ คำตอบก็คือ Whose boats are these? เรือเหล่านี้เป็นของใคร แล้วถ้าเด็กที่เป็นเจ้าของเรือทั้งสองคน ต้องการที่จะตอบว่า พวกมันเป็นของพวกเรา นักเรียนคิดว่าเด็กทั้งสองจะตอบได้อย่างไรคะ คำตอบก็คือ They are our boats. พวกมันเป็นเรือของพวกเรา แล้วถ้าเรือกระดาษอยู่ไกลจากเรา อย่างเช่นการไปอยู่ในอ่างน้ำ แล้วเด็กชายเอี้ยมส้มต้องการที่จะถามเด็กทั้งสองคนว่า เรือเหล่านั้นเป็นของใคร เด็กชายเอี้ยมส้มจะตั้งประโยคคำถามได้อย่างไรคะ คำตอบก็คือ Whose boats are those? เรือเหล่านั้นเป็นของใคร ถ้าเด็กทั้งสองคนต้องการจะตอบว่า เรือทั้งสองลำนี้เป็นของเขาเช่นเดิม แต่ต้องการตอบให้สั้นลง โดยที่ไม่ต้องการตอบเป็นประโยค เด็กทั้งสองจะตอบคำถามได้อย่างไรคะ คำตอบก็คือ Our boats เรือของพวกเรา Good job นักเรียนทุกคนก็เก่งมากเลยนะคะ ที่สามารถเรียนจนจบคลิปได้ ในวันนี้นักเรียนคงจะได้ความรู้ในเรื่องของคำศัพท์ และไวยากรณ์เพื่อนำไปแต่งประโยคไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปหน้าเราก็จะยังอยู่ใน unit ที่ สาม Whose purse is it ในครั้งที่ สาม กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ